สวัสดีครับทุกคนวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับแต่ไม่ว่าจะอยู่ไหนครับเรื่องราวของเราก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับในวันนี้ครับผมอยากจะมาเล่าเรื่องของมาซาทาดะ อิชิอินะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยซึ่งตอนนี้ก็สิ้นสุดเส้นทางของเขากับทีมช้างศึกเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวของอิชิอิเนี่ยมีความเข้มข้นนะครับผมจะไปลำดับตั้งแต่แรกสุดเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงถูกแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชแทนที่ของมาโน่ โพลกิ้งนะครับและสุดท้ายเนี่ยบทสรุปตอนจบของเขาทำไมถึงโดนไล่ออกในรูปแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการอำลาอิชิอิก่อนที่เราจะเข้าสู่ยุคใหม่ของแอนโทนีฮัสซันนะครับเรื่องราวของอิชิอิเป็นอย่างไรเราไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยซีนาดีนซีดานเคยกล่าวชมมาซาทาดะ อิชิอิมาแล้วนะครับย้อนกลับไปเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก ครับเรอัลมาดริดเนี่ยลงเล่นรายการ FIFA Club World Cup นะครับซึ่งปกติเนี่ยคู่ชิงรายการนี้เนี่ยจะเป็นทีมจากอเมริกาใต้ใช่ไหมครับแต่ว่าในปีนั้นเนี่ยคู่ชิงกลับเป็นทีมคาชิมะแอนเลอร์จากญี่ปุ่นที่คุมทีมโดยมาซาทาดะ อิชิอิครับเกมนั้นเนี่ยเรอัลมาดริดเอาชนะได้ สี่สอง ครับในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทำให้ซีดานเนี่ยออกมาชมอิชิอินะครับว่านี่คือทีมฟุตบอลที่วิ่งเยอะมากมีวินัยและมีระบบดีเยี่ยมคือการที่คุณเป็นโค้ชเนี่ยและสร้างทีมจนซีดานเนี่ยกล่าวชมได้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆแน่นอนนะครับอิชิอิเนี่ยเป็นโค้ชที่มีฝีมือนะครับและก็ถูกยกย่องที่ญี่ปุ่นนะครับแต่จากนั้นเนี่ยเขาทำสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าอินดี้สุดๆครับเมื่ออำลาวงการฟุตบอลชั่วคราวแล้วไปทำงานเป็นพ่อครัวที่โรงอาหารในโรงเรียนประถมแทนนะครับคือตอนนั้นเนี่ยอิชิอิบอกว่าเขาเนี่ยเหนื่อยกับฟุตบอลนะครับแล้วก็บอกว่าพอทำงานในครัวปั๊บเนี่ยทำให้เขารู้สึกหัวโล่งขึ้นจิตใจสงบลงนะครับซึ่งหลังจากทำงานที่โรงเรียนประถมได้สองปีครับเขาก็ตัดสินใจกลับมาทำงานในสายฟุตบอลอีกครั้งโดยได้รับข้อเสนอจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีกครับพอได้รับข้อเสนอเนี่ยตัวอิชิอิก็ตอบตกลงนะครับในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบ เขาย้ายมาคุมทีมสมุทรปราการซิตี้เป็นวันแรกที่เขารู้จักกับวงการฟุตบอลไทยครับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรครับปีกของสมุทรปราการเนี่ยที่ตอนนี้เล่นอยู่กับ บี จี นะครับเขาเล่าให้ฟังครับว่าในวันแรกที่อิชิอิเนี่ยเข้ามาคุมทีมมีการวางกฎเหล็กสองข้อเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยต้องทำนะครับข้อแรกก็คือเมื่อลงเล่นฟุตบอลเนี่ยคุณต้องหวังชนะเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะเจอกับคู่แข่งทีมใหญ่แค่ไหนก็ตามอย่าดูถูกตัวเองจนเกินไปมันมีทางเอาชนะได้เสมอนะครับยังไงฟุตบอลก็แข่ง สิบเอ็ด คนเท่ากันนะครับส่วนข้อสองเนี่ยคือนักกีฬาต้องตรงเวลาเสมอครับเวลานัดซ้อมของสมุทรปราการตอนนั้นเนี่ยคือ สิบหกนาฬิกานะครับแปลว่า สิบหกนาฬิกาปั๊บเนี่ยคุณต้องแต่งตัวแต่งชุดพร้อมแล้วซึ่งอิชิอิเขามองว่าในแต่ละวันเนี่ยนักฟุตบอลซ้อมสูงสุดไม่เกินสองชั่วโมงถ้าเกิดทำงานแค่สองชั่วโมงต่อวันและยังมาสายอีกเนี่ยคุณจะไปทำอะไรได้นะครับในเรื่องวินัยก็ประเด็นหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของแท็กติกเนี่ยเจริญศักดิ์วงกรเล่าว่า session การซ้อมของอิชิอิเนี่ยจะเน้นให้จ่ายบอลสั้นๆรับส่งบอลกันไปมาอยู่อย่างนั้นนะครับส่งไปส่งมาครับคือการจ่ายบอลรับส่งเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องแบบ basic มากๆนะครับแต่ว่าในมุมของอิชิอิเนี่ยคนไทยเนี่ยละเลยสิ่งนี้ครับถ้าเกิดคุณจ่ายบอลสั้นๆยังไม่ตรงนะครับน้ำหนักยังขาดก็ไม่ต้องหวังจะเล่นอะไรกันแล้วนะครับจะไปเล่น possession play ครองบอลเยอะๆได้ยังไงในเมื่อจ่ายบอลธรรมดาเนี่ยยังไม่ถึงตัวเพื่อนนะครับผลงานของมาซาทาดะ อิชิอิกับไทยลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับเขาพาสมุทรปราการจบอันดับ หก ของตารางไทยลีกกลายเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะสุดอันดับ สอง ของไทยลีกนะครับเป็นรองแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นด้วยฟอร์มที่โดดเด่นอย่างมากครับของสมุทรปราการนะครับจนใครๆก็พูดถึงครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ได้รองแชมป์ไทยลีกในซีซั่นนั้นตัดสินใจทาบทามอิชิอิดึงมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับแน่นอนครับทุกคนเนี่ยทราบเรื่องราวต่อจากนั้นเป็นอย่างดีครับเพราะว่าอิชิอิเนี่ยพาบุรีรัมย์คว้า treble ครับหรือว่าสามแชมป์ได้ถึงสองปีซ้อนคว้าแชมป์ทุกอย่างที่ขวางหน้าซึ่งไม่เคยมีโค้ชคนไหนทำได้ดีขนาดนี้มาก่อนครับมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยพาบุรีรัมย์ครับคว้าสามแชมป์ได้ถึงสองรอบแต่สุดท้ายเขาโดนปลดจากตำแหน่งนะครับหลังจากพลาดท่าเสียแชมป์ไดกินให้กับแบงคอกยูไนเต็ดครับโดยบุรีรัมย์เนี่ยตัดสินใจแต่งตั้งอาร์เธอร์ปาปาสเสียบแทนตำแหน่งของเขานะครับในวันนั้นเนี่ยอิชิอิก็ว่างงานใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็ถูกดันครับไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคของทีมชาติไทยและถูกสัญญาว่าจะเป็นเฮดโค้ชคนต่อไปของทีมชาติหลังจบ Kings Cup นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยสถานการณ์กลับพลิกผัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเมื่อทีมชาติไทยเนี่ยให้โอกาสมาโน่โพกิ้งต่อไปส่งผลให้อิชิอิเขาก็ขอลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคและบินกลับประเทศญี่ปุ่นในที่สุดครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยทำทีมชาติไทยแพ้จีนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับทำให้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำตัดสินใจเด็ดขาดปลดมาโน่ออกและไปเจรจาขอให้มาซาทาดะ อิชิอิกลับมาคุมทีมชาติไทยตามที่เคยนัดแนะกันไว้นะครับซึ่งอิชิอิก็ตอบตกลงนะครับและเขาก็กลายเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ครับในช่วงเวลาเกือบสองปีที่อิชิอิเนี่ยเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับต้องบอกว่าเขาได้สร้างสิ่งพิเศษให้เกิดขึ้นกับทีมช้างศึกมากมายครับตัวอย่างเช่นในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายครับที่ซาอุดิอาระเบียต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอิชิอิเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยเก็บได้ถึง ห้า แต้มครับในรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบแบบสวยๆด้วยการเป็นอันดับสองครับโดยในสามเกมของรอบแบ่งกลุ่มนะครับไทยเนี่ยชนะคีร์กิสถานได้ สองศูนย์ เสมอโอมาน ศูนย์ศูนย์ และเสมอเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ศูนย์ ครับคือตั้งแต่ลงเล่นเอเชียนคัพมา เจ็ดสิบ ปีเนี่ยทีมชาติไทยไม่เคยเก็บได้ ห้า แต้มในรอบแบ่งกลุ่มมาก่อนนะครับนี่คือประวัติศาสตร์เพราะว่ามันทำได้ยากมากแต่ว่าอิชิอิทำได้ครับทีมชาติไทยเนี่ยตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพนะครับด้วยการแพ้อุซเบกิสถานซึ่งก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะอุซเบย์เนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพนะครับและก็ได้ไปฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดด้วยดังนั้นก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจนะครับมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยทำทีมไทยมีผลงานได้ดีมากๆแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับซึ่งถือว่าเป็น masterpiece ของอิชิอิเช่นกันนะครับก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับที่กรุงโซลเมื่อเขาเนี่ยพาทีมชาติไทยบุกไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับเกาหลีใต้ได้อย่างมหัศจรรย์เลยนะครับทั้งๆที่เกมนั้นเนี่ยเกาหลีใต้ใช้ชุดตัวจัดเต็มครับส่งนักเตะอย่างซนฮึงมินลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรกครับตามหลักแล้วเนี่ยทีมชาติไทยมาเจอกับเกาหลีชุดเต็มขนาดนี้ที่กรุงโซลเนี่ยมีโอกาสโดนยิงยับ ห้ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับแต่ว่าอิชิอิเนี่ยสามารถทำให้ไทยเนี่ยเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับต้องบอกว่านี่คือผลงานที่ดีที่สุดเป็น masterpiece สุดๆเท่าที่เราจะจินตนาการได้แล้วครับและอาจจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติไทยเลยก็เป็นได้ครับถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยทีมชาติไทยจะตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับด้วยการชนะสิงคโปร์ในเกมสุดท้ายที่ราชมังด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงพอขาดไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าอิชิอิสามารถทำทีมไทยเนี่ยก้าวหน้าไปไกลกว่าเดิมและดูดีมีอนาคตมากๆครับหลังจากตกรอบฟุตบอลโลกเนี่ยจริงๆแล้วนักเตะก็แบบโอ้โหเซ็งกันเป็นแถวนะครับเสียใจบางคนก็ร้องห่มร้องไห้ครับแต่ทุกอย่างก็ move on กันไปนะครับอิชิอิรวมพลังใจนักเตะกลับมาและพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ ที่สงขลาได้สำเร็จนะครับขณะที่เรื่องของอันดับโลกเนี่ย FIFA World Ranking เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับต่ำกว่าร้อยมานานหลายปีซึ่งอิชิอิคนนี้ครับสามารถทำให้ทีมไทยเนี่ยขึ้นไปสูงถึงอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกได้สำเร็จซึ่งเป็นอันดับสูงสุดในรอบ สิบเจ็ด ปีของทีมชาติไทยอีกด้วยครับต้องบอกว่าทิศทางทุกอย่างเนี่ยดูดีมากกำลังไปได้สวยเลยนะครับแต่ว่าอิชิอิเนี่ยเริ่มถูกตั้งคำถามจากฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเริ่มจากในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ครับทีมชาติไทยเนี่ยป้องกันแชมป์ไม่ได้จบแค่รองแชมป์เท่านั้นโดยนัดสุดท้ายเนี่ยเราแพ้เวียดนามคาบ้านด้วยนะครับนั่นคือประเด็นแรกครับที่อิชิอิเนี่ยเริ่มโดนตั้งคำถามนะครับจากนั้นอีกช็อตหนึ่งครับก็คือในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับเกมที่เราเนี่ยบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะครับเขาเนี่ยทำทีมแพ้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับจากนั้นมาใน Kings Cup ที่กาญจนบุรีนะครับอิชิอิก็ไม่สามารถพาทีมไทยป้องกันแชมป์ได้ด้วยการแพ้อิรักในรอบชิงชนะเลิศครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากผลงานเพียวๆเนี่ยจะเห็นว่าอิชิอิก็ไม่ได้ทำทีมแย่ขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือการขัดใจผู้ใหญ่ของสมาคมที่แนะนำอะไรก็ไม่ทำตามครับหนึ่งในเรื่องคลาสสิกเลยนะครับที่ผู้ใหญ่ของสมาคมแนะนำเนี่ยก็คือให้ดึงตัวเก่าๆครับมากประสบการณ์กลับมาสู่ทีมแต่อิชิอิยืนยันว่าไม่เอานะครับและยืนยันว่าเขาจะขอให้โอกาสดาวรุ่งต่อไปดีกว่าเพราะว่าเขามองไปถึงอนาคตระยะยาวทีมชาติไทยจะได้มีตัวเลือกเยอะๆนะครับไม่ต้องยึดติดกับกลุ่มนักเตะแค่ไม่กี่คนนะครับการยึดมั่นในความคิดตัวเองของมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยได้สร้างคลื่นใต้น้ำให้เกิดขึ้นในสมาคมฟุตบอลนะครับมีรายงานว่าคนระดับสูงหลายคนเนี่ยไม่ happy ครับกับการมีจุดยืนของอิชิอิแบบนั้นครับในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับอิชิอิพาทีมชาติไทยลงเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่สามเจอกับไต้หวันที่ราชมังนะครับและนัดที่สี่เจอกับไต้หวันที่ไทเปนะครับสุดท้ายก็สามารถเอาชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยไทยถล่มไปหกต่อหนึ่งเป็นสกอร์สูงสุดเลยเท่าที่ไทยเนี่ยเคยเล่นกับไต้หวันมาครับทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับไทยมีโอกาสเข้ารอบเอเชียนคัพสดใสขอแค่ชนะอีกสองเกมที่เหลือก็จะเข้ารอบทันทีดังนั้นอิชิอิก็น่าจะได้ทำทีมจนครบสัญญาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก แน่ๆนะครับแต่แล้วครับก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สอง พันยี่สิบห้า มาซาทาดะ อิชิอิจะโดนไล่ออกจากตำแหน่งอย่างสุดช็อก โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยให้เหตุผลมา เจ็ด ข้อด้วยกัน โดยข้อ หนึ่งถึงหก เนี่ยเป็นการอ้างผลงานครับว่าอิชิอิเนี่ยพลาดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ พลาดแชมป์ Kings ครับซึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่าสมาคมเนี่ยให้ความสำคัญกับถ้วยเหล่านี้มากกว่าถ้วยที่ใหญ่กว่าอย่างเอเชียนคัพซะอีกนะครับขณะที่เหตุผลข้อ เจ็ด นะครับที่สมาคมเนี่ยกล่าวถึงนะครับและมันกลายเป็นดราม่าครับที่แฟนบอลเนี่ยต้องพูดถึงกันทั้งประเทศเลยก็คืออิชิอิเนี่ยไม่ให้ความสนใจคำแนะนำจากฝ่ายเทคนิคของสมาคมที่นำโดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวินและปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับคือมุมมองของฝ่ายเทคนิคของสมาคมเนี่ยมองว่าอิชิอิเนี่ยแข็งเกินไปไม่ฟังคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยคงไปต่อกันไม่ได้มากกว่านี้อีกแล้วก็ขอแยกทางกันไปเลยเพื่อแต่งตั้งแอนโทนีฮัสซันขึ้นเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ครับทำให้อิชิอิเนี่ยเขาโดนฉีกสัญญาทิ้งนะครับทั้งทั้งที่ยังเหลือ contract อีกหลายเดือนและแน่นอนครับเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแฟนบอลไทยรุมถล่มสมาคมอย่างหนักเพราะไม่เข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้ครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือถ้าเกิดเรามองดูเนี่ยก็จะเห็นว่าอิชิอิเนี่ยยังสร้างทีมได้ดีนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบและเขาเนี่ยที่ผ่านมาก็ให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนได้พิสูจน์ตัวเองในทีมชาติมีการสร้างขนาดของทีมชาติให้ใหญ่ขึ้นครับมีนักเตะถึง หกสิบเจ็ดสิบ คนเอาไว้ใช้งานได้ตลอดทั้งปีคือต้องบอกตรงๆว่าอิชิอิเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความผิดอะไรที่จะโดนไล่ออกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยสมาคมก็ตัดสินใจที่จะไล่เขาออกอยู่ดีครับทำให้หลายคนเนี่ยอดย้อนไปคิดถึงยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับที่เคยแยกทางกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเพราะว่ารอคอยความสำเร็จไม่ได้นะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็ดูไม่ต่างกันครับเพราะดูเหมือนสมาคมเนี่ยจะรอคอยสำเร็จไม่ได้ครับคาดหวังชัยชนะทุกรายการไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กรายการน้อยรายการอะไรบอลอาเซียนอะไรเอาหมดเลยครับคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอุตส่าห์มีโค้ชทีมชาติเก่งๆที่สามารถยกระดับทีมได้แล้วแท้ๆแต่ว่าสมาคมก็เลือกตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเอาโค้ชคนใหม่อยู่ดีครับสำหรับใน step ต่อไปจากนี้นะครับสมาคมฟุตบอลเนี่ยต้องเจอความกดดันที่หนักมากขึ้นนะครับเพราะว่าบาร์ที่อิชิอิสร้างเอาไว้เนี่ยต้องบอกว่ามันสูงมากทีเดียวครับถ้าเกิดโค้ชคนใหม่อย่างแอนโทนีฮัสซันครับทำทีมตกรอบเอเชียนคัพแล้วก็คงทำให้ผู้คนเนี่ยเสียดายอิชิอิมากขึ้นไปอีกครับสำหรับมาซาทาดะ อิชิอิกับทีมชาติไทยครับสุดท้ายครับเส้นทางเกือบสองปีในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติก็จบลงเรียบร้อยนะครับสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยจะมีให้กับเขาก็คือคำขอบคุณที่ตั้งใจทำงานหนักมาโดยตลอดครับถ้าเกิดเป็นทีมชาติอื่นๆเนี่ยสมาคมฟุตบอลเนี่ยคงจะเชิดชูอิชิอิแบบวีรบุรุษเลยนะครับที่บุกไปเสมอกับเกาหลีใต้ได้ที่กรุงโซลครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นทีมชาติอื่นๆเนี่ยตัวอิชิอิน่าจะมีโอกาสได้สร้างทีมอีกนานหลายปีได้ปั้นเด็กเจเนอเรชั่นใหม่ๆครับมาสู่ทีมชาติเรื่อยๆแต่ว่าพอเป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเส้นทางของโค้ชมาสะก็เลยต้องสิ้นสุดลงแบบง่ายๆกับเหตุผลที่แบบเบาหวิวมากเหลือเกินครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ในสัปดาห์นี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเช่นเคยครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมลากันไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.